อ่ะอันนี้อะไร
ด่างเวียดนาม ดูใกล้ ด่างเวียดนามกับพลอยชมพูพลอยชมพูห่อแบบ เพี้ยลงอ่ะ
นี่
ห่อเพี้ยลงจะผ่าอะไรก่อน
ตัวไม่ยังไม่เคยกัน
ฮะ
ตัวยังไม่เคยกินนี่แหละ
ด่างเวียดนามนะหวังด่างเวียดนามใบมันจะด่างแบบไอ้นี่หน่อย
โอ้สุกปะ
ขอถ่ายไส้ก่อนนะดู ให้ดูไส้ก่อน ถือไส้ให้ดู แต่เนื้อมันอมเหลืองนะ
อืม
เนื้ออมเหลืองเม็ดเยอะอยู่แต่ว่าเม็ดน่ะมันกอดกันเป็นก้อนกลม แล้วมันไอ้นี่ไงมันจะเลาะออกจากไอ้เนี่ยเม็ดง่ายไง ถ้ามันกอดกันอย่างเงี้ย นิ่มแล้วใช่ไหม รสชาติเป็นไง
เป็นได้แค่ไม้ประดับอ่ะ
ไม่ดีใช่ไหม
อืม
รสชาติไม่ดี แต่หัวกรอบอยู่ ขอลองชิมหน่อย เออเนี่ยเม็ดมันออกเม็ดมันร่อนไง เม็ดมันร่อนจากเนื้อ อันนี้คือเม็ดมันร่อนจากเนื้อนะเนื้ออมเหลือง เนื้ออมเหลือง แต่เปลือกยังกรอบอยู่ เดี๋ยว อันนี้ก่อน แต่มันก็ไม่ขี้เหร่นะคุณ ดีกว่าหงสีเหลืองอ่ะ
ก็ดีกว่า
ดีกว่าหงสีเหลืองอ่ะ
ชุดแรกอ่ะเนี่ย
ใช่
ต้นเล็ก
ต้นเล็กไง ต้นแค่หัวเข่าเนี่ย พลอยชมพู
เม็ดจะประมาณนี้นะครับ นี้ยังไม่สมบูรณ์ ต้นเล็กอยู่
ต้นแค่หัวเข่าอ่ะ ลูกแรกของต้นอ่ะ เพี้ยเข้าเลยผิวคูขาเป็นหนังคางคกเลย
อันนี้น่าจะจืดน้ำเยอะ
ฮะ
น้ำเยอะน่าจะจืด
นี่ดูคนเอาน้ำเข้าร่องเนี่ย เป็นไง
ต้องหวานหวานมากอมน้ำเยอะ
อ๋อเม็ดร่อนเลยเหรอ อันนี้ก็เม็ดร่อนเหมือนกัน รสชาติดีอยู่ หวานอมเปรี้ยวเลยอร่อย ไม่ขี้เหร่ ไม่ขี้เหร่เลยแหละ
ระยะต้นอีกสัก2-3 เดือนน่าโอเครสชาติน่าจะนิ่ง
เหมือนต้นแม่มันอะ แล้วเม็ดมันก็น่าจะอันนี้ลง น้อยลง แต่เม็ดมันเคี้ยวง่ายนะ ความที่เราชอบกินเม็ดไง เนี่ยเม็ด แกะเฉพาะเนื้อได้เลยเพราะเม็ดมันร่อนออกจากเปลือกเลย ออกจากเนื้อ
เพี้ย
ความชอบกินเม็ด
ทำผลได้โอเค
แต่มันรสชาติดี รสชาติดี พลอยชมพูอะได้อยู่แล้วอะ
ไม่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนื้อเยอะอยู่เนื้อหนา
เนื้อมันหนามา เนื้อมันหนามาเลยมากบเม็ด เม็ดที่แบบว่าเยอะ แต่ถามว่ามันเยอะเยอะระดับไอ้นี่ไหมมันก็ไม่ได้เยอะระดับแบบนั้นนะเพราะเนื้อมันหนาไง แล้วเม็ดมันร่อนเนื้อหนาเม็ดร่อนรสชาติหวานอมเปรี้ยวอันนี้อร่อย มันจะมีกลิ่นหอมมันอ่อน ไหนๆแล้วก็ โรยมา ให้ทายให้ทาย อะไรเอ่ย <laughs> อันนี้แดงอโยธยาหนึ่งค่ะ ติดดอก ติดดอก ดอก
มียอดนะ
ยอดนั่นสวยอยู่ โดนทารุณกรรมต้นเนี้ย ไปหลายชุดแล้ว จะทำพันธุ์ยากมากนะ
เด็ดให้แตกเลย เปิดจองนี้ปะ
ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวลงปลูกก่อนเองมั่ง ที่สวนมีไม่กี่ต้นเอง เนี่ย ขอขยายก่อน เพราะมันอร่อย อร่อยเลยแหละ เนี่ย ติดดอกหมดเลย ดกนะ ดกเลยแหละอโยธยาหนึ่งเนี่ย รสชาติก็ดี อร่อยด้วยค่ะ ใครชอบโซโล่เลยค่ะ ไปละค่ะ ลาด้วยอโยธยาหนึ่ง